ธานีนะคะ ทางด้านขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ขนส่งสุราษฎร์จับมือกับรถโดยสารสาธารณะค่ะ รับส่งบัณฑิตในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วก็มีนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถสาธารณะ เป็นเจ้าบ้านที่ดีไม่เอาเปรียบผู้โดยสารค่ะ นายจตุรงค์แก้วกสิทธิ์นะคะ ขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดเผยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนโยบายให้ทุกหน่วยงานดูแลอำนวยความสะดวกแก่บัณฑิตและครอบครัวค่ะ ที่เข้ารับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ประจำปีการศึกษา 2560 ไปจนถึงปี 2562 ค่ะ ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะ โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เชิญผู้ประกอบการรถสองแถว รถรับจ้าง รถตู้โดยสารจากทุกบริษัททุกสหกรณ์มาร่วมการประชุมเพื่อทำความเข้าใจ และขอความร่วมมือผู้ให้บริการไม่เอารัดเอาเปรียบผู้โดยสาร สร้างภาพลักษณ์ของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีทั้งยังกำชับในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจร ไม่ให้ใช้ความเร็วและขับรถหวาดเสียว ซึ่งหากมีการฝ่าฝืนก็จะทำให้ผิดตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของ การให้บริการญาติพี่น้องของบัณฑิตนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนของขนส่งจังหวัดเนี่ยได้รับมอบหมายให้จัดรถรับส่งนะครับญาติบัณฑิตจากจุดจอดรถ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้จัดไว้ทั้งหมด 8 จุดนะครับเราก็จะจัดรถรับส่งเป็นรถโดยสารขนาดเล็กนะครับโดยให้บริการตั้งแต่ ตี 4นะครับจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับทั้งนี้เนี่ยเราได้กำชับนะครับให้เก็บค่าโดยสารในอัตราตลอดสายเนี่ยไม่เกินคนละ 10 บาทนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมให้บริการนะครับของพี่น้องผู้ให้บริการรถสาธารณะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อให้เป็นหน้าเป็นตานะครับแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เดินทางมานะครับ